สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับแตงโมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เว้นระยะห่างหายไปช่วงหนึ่งนะคะ วันนี้ที่บอกไว้ในเพจนะคะ เมื่อวานตอนกลางคืนแล้วนะคะ บอกว่า จะมาเปิดกล่องนะคะ ซึ่งเป็นกล่องที่แตงโมได้มาจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ก็สะสมของเขาไว้นานมากแล้วเนาะ ไม่ได้เปิดใช้แล้วก็ไม่ได้เปิดกล่อง มานานมากเปิดใช้ก็มีบ้างนะคะ แต่ที่ไม่เปิดเลยก็มีเหมือนกันนะคะ เออ ลืมไปว่าตัวเองซื้อคอนแทคเลนส์มาคู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลองไปแวบใส่แล้วก็เอามาให้ทุกคนดูกันนะคะว่าใส่กับไม่ใส่ต่างกันยังไงเนาะ หลังจากที่ไม่ได้ใส่มาเป็นแรมปีแล้วเหมือนกันนะคะ รอนิดนึง รอแป๊บนึงนะคะ ไหนๆก็มาอัดวิดีโอแล้วก็อยากจะจัดเต็มนิดนึงนะคะ เดี๋ยว ขอเวลานอกแป๊บเดียวค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่ใส่ไปหนึ่งข้างเนาะ เห็นความแตกต่างไหม เออ ใส่กับไม่ใส่อันไหนดีกว่าเนี่ย <laughs> มันต่างกันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะไปดูอีกข้างนึงนะคะ ใส่เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวมันมาพบกัน ค่ะ ก็โอเคนะคะ หลังจากที่ใส่มาแล้วทั้งสองข้างก็ได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่ไม่ได้ใส่มาหลายปีมากอะ ตั้งแต่แตงโมเคยใส่คอนแทคเลนส์ตั้งแต่แตงโมอยู่ปีหนึ่งเออ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใส่อีกเลย ปีสองขึ้นมาก็ไม่แตะอีกเลยนะคะ อาจจะมีเคย อ่า ซื้อมาตอนทำคลิป อ่า ช่วงปีสี่ ใส่ได้วันเดียว ไม่ถึงวันด้วยซ้ำนะคะ แล้วรู้สึกระคายเคืองตา มันเจ็บตา มันก็เลยถอดเลย แล้วก็ครั้งล่าสุด อ่า เมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้วมั้งก็ใส่ก็ได้ไม่ถึงครึ่งวันเหมือนกันก็ถอดทิ้งเหมือนกันเสียดายเงินนะคะ แต่ครั้งนี้ก็นั่นแหละ เออ ลองดูเพื่อจะที่ที่จะทำคลิปนะ เพราะว่าการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนลุคไปได้เลยนะคะ ดังนั้นก็เลยซื้อมาตอนนี้ก็ยังระคายเคืองอยู่เมื่อก่อน ตอนใส่ตอนปีหนึ่งมันไม่เคยระคายเคืองเลยอะ เออ แต่ตอนนี้มันเป็นยังไง พยายามพยายามหาหลายๆแบรนด์แล้วนะคะ ตอนนี้ใส่ Kitty Kawaii อ่ะ เดี๋ยวมีคนถามจะที่โมใส่สีเทา มันเขียนว่า grey อย่างเดียว grey อย่างเดียวนะ เออ มันไม่ได้บอก ของ Kitty Kawaii นะคะ จะมาเห่อของแต่มันออก เออ อันนี้ได้ยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวมันจะ ไม่ทันอีกนะคะ เดี๋ยวแบตหมดอีก แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ชัดหรือเปล่าตอนเนี้ย เออ มันจะได้อยู่เนาะ โอเค นี่แหละ กล่องของที่จะเห่อนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณ ไหนเนี่ย นับเลขถูกหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกล่องกับอีกสองซองนะคะ เป็นเก้าชิ้นทั้งหมดเนาะ ก็จะพยายามเห่อให้ไปเร็วๆนะคะ อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นของแบรนด์ Beauty Buffet นะคะ มีอยู่กล่องหนึ่งที่แตกต่างจากของขอจากคนอื่นก็คือ อ่าจากแบรนด์ Essence นะคะ ได้มาแรกเพื่อนเลยนะคะ ได้มาก่อนเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็แตงโมก็แกะใช้ไปแล้วด้วยประมาณสองตัวนะคะ แกะใช้ของเขาไปคือตัวรองพื้นกับตัวมัสคาร่านะคะ ที่เหลือก็ยังอยู่ในกล่องเหมือนเดิมไม่ได้แตะต้องอะไรเลยทั้งสิ้น นอกนั้นนะคะอีกอ่า เจ็ดแปดกล่องเนี่ยเป็นของ Beauty Buffet หมดเลย ซึ่งแตงโมไม่มีเวลาเลยนะ อย่างที่บอกนะไม่มีเวลานะคะ ก็ ตอนนี้พยายามเอามาเคลียร์นะคะ เอามาเคลียร์จะมาเปิดกล่องให้ดูเปิดดูห้องตัวเองโอ้โหรกมาก ก็เก็บจัดเก็บห้องรวบรวมนะคะ ก็เนี่ยเจอพวกเจ้าเครื่องสำอางที่ดองไว้ดองไว้นะคะ ก็ไม่ได้มาแต่งหน้าไม่ได้แต่งตาไปทำงานก็ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่นะคะ ทาลิปปัดมาสคาร่า เขียนคิ้วเอออันนั้นไม่ค่อยได้แต่งหน้า <laughs> นั่นก็ เอาไปสักเอ่อเต็มหน้าแล้วนะนะคะ ก็มาเปิดกล่องแรกอาจจะไม่ได้แบบเรียงว่าอันไหนมาก่อนมาหลังแต่จะพยายาม เอ่อเอาของ Essence ก่อนเพราะว่ามันมาก่อนเพื่อนแล้วก็ สองกล่องสุดท้ายที่มาได้หลังสุดอะพอจะจำได้แต่ก่อนหน้านี้จำไม่ได้แล้วแตงโมก็จะเปิดแบบไม่ได้เรียงกล่องนะคะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่าเพราะกลัวเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะอาจจะอาจจะนานแหละเออคลิปเนี้ยนะก็มาดูที่ Essence กันก่อนนะคะ นี่กล่องของ Essence นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ Essence ก็จะใส่มาในซองแบบนี้นะคะซองแบบนี้ ขอโทษทีเพราะว่ากล้องแตงโมเนี่ยมันซูมอัตโนมัติไม่ได้เนาะมันโฟกัสอัตโนมัติไม่ได้เพราะว่าเวลาตั้งโฟกัสอัตโนมัติอ่ะมันจะเป็นเสียงอ่าโฟกัสเข้าไปในตัวกล้องนะคะ เคยถามคนนึงคนนี้เขาบอกว่าต้องซื้อเลนส์มาใส่ใหม่หมดเลย ก็นะหลายตังค์อยู่ไม่มีตังค์นะคะ ก็ได้แค่นี้นะคะโฟกัสมันเป็นโฟกัสเฉพาะจุดไปเลยเวลา โฟกัสของก็เอาไปแค่ใกล้ๆก็ไม่ได้เพราะมันจะไม่จับจุดโฟกัสเองนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก็ที่ Essence ใส่มาเนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ มีคนอื่นเขาเปิดเผยกันไปนานมากแล้วนะ แตงโมก็ยังไม่ได้เปิดกล่องสักที อันนี้ตั้งแต่ต้นปีหรือประมาณปลายปีที่แล้วมั้งเนี่ย เนี่ยค่ะ เป็นน้ำยาทาเล็บทั้งหมดห้าสีด้วยกันนะคะ นี่มีสีขาวชมพูชมพูเข้ม อ่า เป็น glitter แล้วก็เป็นสีเขียวนะคะ ไปแบบเร็วๆนิดนึงเนาะ กลัวไม่ทันเวลานะคะ แล้วก็มีคอนซีลเลอร์ ครีมคอนซีลเลอร์นะคะ เบอร์ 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 มีเบอร์หรือเปล่า ไม่มั่นใจเนาะ หาไม่เจอนะคะ อืม หาไม่เจอ มันว่าเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็จะมีรองพื้นตัวหนึ่งด้วย ซึ่งแตงโมใช้หมดแล้วนะคะ ค่อนข้างขาว มันขาวกว่าหน้าแตงโมอะนะ เพราะว่าแตงโมเป็นคนผิวคล้ำมาก ดูแค่นี่ เห็นไหมหน้ากับผิวเนี่ย หน้ากับ อ่า ผิวแขนเนี่ยคนละสีกันเลยนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้ทิ้งกล่อง ทิ้งขวดเขาอะ เออ ขาวมากแต่ว่าพอเอามาผสมกับเจ้า อ่า เจ้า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 อะไรล่ะ เจ้าอ้าเจ้าอะไรล่ะ เจ้าเล็บร่อนนะคะ สี อ่า สีโทสที่เป็นสีเข้มสุดน่ะ มันก็คือโอเคมากเลย เพราะว่า เนื้อตัวนี้ค่อนข้างเหลว แล้วก็มันค่อนข้างที่จะ smooth กับผิวหน้า ทำให้แบบ สีปรับสีให้ให้ให้มันสว่างมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากสีโทสที่แตงโมใช้เนี่ย มีคนทักว่าสีเข้มเข้มกว่าผิวนิดนึงนะคะ แต่แต่แตงโมใช้เองแตงโมว่ามันพอดีกับผิวอะนะ แต่พอคนหลายคนทักเข้าเราก็ไม่กล้า ก็เลยต้องมาผสมให้มันขาวกว่า นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีอายแชโดว์นะคะ อ่า เป็น palette ตัวนี้นะคะ อายแชโดว์ palette สีสวยมากนะคะ สีสวยมากทุกคน มันเป็นสี อ่า ที่แต่งได้ทุกวันอะเป็นสีน้ำตาลอันนี้มีเคยสวอตไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อนานมาแล้วอะนะ เออ นี่เห็นไหมคะ อยากจะซูมให้ดูใกล้ๆแต่ว่านะ เวทนากล้องตัวเองเหลือเกิน นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ไว้เดี๋ยวว่างๆจะมาแต่งลุคนี้ให้ดูกันนะคะ เพราะว่าใช้ได้แบบทุกสีผิวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีอายแชโดว์อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีนี่ออกสีม่วง นะคะ เป็นสีเดี่ยวๆ สีม่วงหนึ่งตลับ ปึ๊บ มันไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ สู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ แต่ยังไม่แน่นะ ยังไม่ได้ลองใช้จริงๆ อาจจะติดดีก็ได้นะคะ แล้วก็มีลิปสติก นอกเหนือจากนี้มันจะมีมาสคาร่าด้วยหนึ่งตัว แต่มาสคาร่าของเขาเนี่ยแตงโมใช้แล้วมัน รู้สึกว่าไม่ไม่ มันปัดเด้งดี แต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยมันเคลิ้มใต้ตาตรงเนี้ย แล้วก็แตงโมไม่รู้เอาไปตั้งไว้ที่ไหนแล้วนะคะ อยากจะหยิบมาให้ดูเหมือนกัน ก็จะเป็นลิปทั้งหมดห้าแท่ง ห้าแท่งแบบนี้เนาะ ไว้เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างจะมาสวอตให้ดูนะคะ บนปากนะคะ ห้าแท่ง เพราะว่าตอนนี้รีบรีบไม่งั้นไม่ทันนะคะ อีกหลายกล่องนะ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆใกล้จะหมดเต็มที ใจหนึ่งอยากจะตัดต่อออก แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ คิดดูก่อนว่าจะตัดต่อออกดีหรือเปล่านะคะ ต่อมาเป็นกล่องไหนก่อนดี อ่า เป็นกล่องนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ กล่องนี้นะคะ จาก Beauty Buffet ที่เหลือนอกจากนี้ก็จะเป็นของ Beauty Buffet หมดเลยนะคะ อ่า บางกล่องเนี่ยแตงโมเนี่ยด้วยความรวดเร็วแตงโมก็เอามีดเนี่ยกรีดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแค่เปิดอย่างเดียวนะจ๊ะ ก็มาดูกล่องนี้มี อืม มีครีมทาผิวเหรอ นี่นะคะ เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ กล่องนี้ก็จะได้ อ่า เจ้าตัวนี้นะคะ เป็น body lotion แล้วก็เป็น อ่า อะไรเนี่ย body bar นะคะ ก็คือครีมอาบน้ำแล้วก็ครีมทาผิวนะคะ นมแพะเนาะ อันนี้เป็นโลชั่น อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นโลชั่น อันนี้เป็นเป็นสบู่เหลว เออ หอมนะ อันนี้แตงโมเคยไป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 ดมกลิ่นของเขาที่ช็อปนะคะ หอมมาก หอมมากจริงๆนะคะ เขาก็ให้ใบปลิวมาด้วยหนึ่งใบ นี่ อืม นี่ค่ะ แล้วก็มีการบอกด้วยว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบ อ่า ช็อปออนไลน์นะคะ Beauty Plaza สามารถเข้าไปช็อปออนไลน์ได้นะคะ ในนี่ Beauty Plaza อ่า นี่นะคะ ก็จะมีช่องทางติดต่อให้ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 beauty plaza อ๋อ ดับเบิลยู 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 beauty plaza online dot com นะคะ เกิดใครสนใจนะคะ ไม่มีเวลาว่างไป เอ่อ เอ่อ ช็อปที่ที่ช็อป จะพูดติดอะไรขัดๆยังไงนักหนาเนี่ย ไม่ได้ เออ ไม่ได้ออกกล้องนานนะคะ พูดผิดๆขัดๆนะ ติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดดูสิ ยังไม่หยุดอีก เออ นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาว่างออกไปซื้อที่ช็อปก็สามารถนั่งแบบสั่งสบายๆได้นะคะ ที่บ้านนะคะ เปิดออนไลน์เอานะ เดี๋ยวนี้สะดวกสบาย สบายอุรานะคะ ต่อมาเป็นอะไรดีกล่องนี้ดีกว่านะคะ กล่องนี้เนาะ กล่องนี้ อ่า กล่องนี้จะมาแบบ โอ้โห มีผ้ามาด้วย มี เขาเรียกอะไรอะกระเป๋าผ้านะคะ ตัวนี้ โอ้ กระเป๋าสวยมาก กระเป๋าสวยมาก ชอบชอบ ไว้ใส่เอกสารไปทำงานพอดีเลยนะจ๊ะ ก็เหมือนกัน ก็จะมี มีอะไรเนี่ย Beauty Market Beauty Market อ๋อ เหมือนกันนะคะ ไว้ดูแบบข้อมูลข่าวสารไว้ช็อปได้เหมือนกันนะคะ ตาม Facebook Beauty Market แล้วก็ขีดช็อปนะคะ สวยแต่ว่ากระเป๋าสวยมาก ทิมปาก <laughs> กระเป๋าสวยมากนะคะ ดูลาย สวยมาก สวยมากจริงๆ ข้างในมีอะไรเอ่ย อ่ะ ดูกัน โอ้ มีอะไรเนี่ย อ่ะ กรีดนะคะ ทุกคนกรีดค่ะ มีทั้งหมดสามอย่างด้วยกัน มีนี่ มีนี่ นะคะ แล้วก็ มีนี่ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดู Beauty Cuisine Avocado Bath Cream อันนี้เป็นครีมอาบน้ำนะคะ เป็นส่วนผสมของอะโวคาโดนะคะ อันนี้เป็นสครับผิวแน่เลย ใช่ อันนี้เป็นสครับผิว แล้วก็อันนี้เป็นโลชั่นแน่เลย ไม่โลชั่นก็เป็นมาร์กอะครีมบำรุงผิว เห็นไหมเป็นโลชั่น เดี๋ยวขอดมกลิ่นนิดนึง อืม หอมมากอะหอมกลิ่นอะโวคาโดแบบธรรมชาติ ธรรมชาติเลยนะคะ มาสีเขียวแบบเขียวต้อนรับปีนี้เลยเนาะ เห็นเขาว่าปีนี้เป็นปีที่แบบ ปีสีเขียวเหรอ เออ เห็นแวบๆ ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะคะ นี่ เนาะ ผ่านไป แล้วก็มาดูกล่องนี้เยินมากนะคะ ทับซ้อนกันนานเข้านานเข้าเยินมาก ปุ๊บมีอะไรบ้าง อ๋อ กล่องนี้แตงโมเคยเอาออกไปใช้แล้วด้วยนะ นี่มันจะมา สามตัว มาแรกๆเลยจำได้กล่องเนี้ยเออ มาแรกๆเลยนะคะ เป็นแบบน้ำนมวัวนะคะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้า อันนี้เป็นบอดี้โลชั่น แล้วก็ไอที่แตงโมใช้ไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นอ่าครีมอาบน้ำเหมือนกันนะคะ หอมมาก กลิ่นหอมมาก แต่เวลาล้างออกมันจะลื่นๆผิวนิดนึง ต้องล้างให้สะอาดนิดนึงนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก หอมติดตัวเลยอะ เออ เดี๋ยวจะเอาไปใช้อีกนะคะ โลชั่นช่วงนี้โลชั่นแตงโมค่อนข้างผิวแห้ง ผิวแห้งมาก ไม่ค่อยได้บำรุงอะไรเลยเนาะ กล่องนี้นะคะ กล่องนี้ ค่อนข้างจะหนัก น่าจะเป็นพวกแบบ เหมือนเดิมเนี่ยมั้ง อ๋อ ตัวนี้ เป็น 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 อุ้ย หนักมาก น่าใช้มาก สีสวย เฮ้ย ชอบ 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 อ่ะ เร็วสิจ้า เร็วสิจ้า เดี๋ยวเวลาไม่ทันนะลูก อืม อันนี้ได้มาทั้งหมดสี่อย่าง แกะอย่างเร่งด่วนค่ะ ปุ๊บปุ๊บ อ่า ได้มาทั้งหมดสี่อย่างนะคะ นี่ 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 เป็น บอดี้โลชั่น แล้วก็เป็น bath cream เหมือนเดิมนะคะ เป็นโลชั่นทาตัว แล้วก็เป็นครีมอาบน้ำ ตัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโฟมเหมือนกันพอดีเลย โฟมก็หมดเหมือนกัน ช่วงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นมาร์ค เป็น sleeping mask โอ้ มันน่า มันน่าสนมากเลยอะ เป็น sleeping mask นะคะ เป็นน้ำผึ้ง เป็นน้ำผึ้งอะตัว แล้วก็มา ในถุงนี้ อันนี้เคยเปิดเห่อไปใน ในไลฟ์สดช่วงนั้นจำได้ เป็นมาร์ค มาร์คหน้านะคะ นี่ น่าจะเป็นแบบมาร์คหน้าออกใหม่ของเขา ยังไม่ได้ใช้ซักกระซองเดียวที่ดู บอกแล้วว่าไม่ได้มาร์คหน้ามาเป็นปีแล้วนะจ๊ะ ก็มีทั้งหมดเจ็ดซองนะคะ มี มีทับทิม อ่า มีทับทิม มีส้ม มีมะเขือเทศ มี นี่อะไรเนี่ย อะโวคาโด มี ผักผลไม้รวมนะคะ แล้วก็มี ชาเขียวนะคะ ต้นชานะคะ คือน่าลองหมดเลย แต่ว่าไม่มีเวลาลอง แต่หลังจากนี้เนี่ยจะกลับมาบำรุงผิวตัวเอง ดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย ผิวกายแตงโมก็ไม่ได้ทาครีมทาผิวมานานมากโขแล้วนะ ตอนนี้ผิวแห้งแตกลายมาก เดิมเนี่ยเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว ทั้งผิวหน้าผิวตัว ไม่ได้บำรุง ไม่ได้มาร์กไม่ได้อะไรก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก วันไหนที่แบบไม่ได้ทารองพื้นทาแค่กันแดดนะ จะเป็นขุยเต็มหมดเลยที่หน้าเนี่ย เดี๋ยวหลังจากนี้จะบำรุง ให้ดีเลย คอยดู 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 กล่องนี้ นะจ๊ะ เออ กล่องนี้ เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไร นี่เป็นอะไร เดี๋ยวขอรอ ขอดูนิดนึง มีฐานอีก เออ เป็นอะไร เป็นขนตาปลอมที่รัก อุ้ยสวยมาก สวยมาก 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 สวยมากจริงๆ นี่นะคะ นี่ เป็น เป็น เป็นพวกขนตาปลอมอ่ะ สิบสองคู่เหรอ สิบคู่ค่ะ สิบคู่ แต่ละลาย แล้วก็มีกาวติดขนตามาให้ด้วย เออ ดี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  เราจะได้แบบแต่งตากับแต่งตา แล้วก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ แต่ละลายไม่เหมือนกันเนาะ ไว้เดี๋ยวว่างๆ จะมาแต่งหน้าให้ดูให้ชมกันนะคะ กับเจ้าตัวนี้แหละ โอเคค่ะ มากันถึงสองกล่องสุดท้ายนะคะ หนึ่งกล่องกับอีกหนึ่งห่อนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเอาไว้เนาะ แกะเลยก็แล้วกัน มาเป็นกล่องนี้ กล่องสวยมากค่ะ ทุกคน เร็วๆสิลูก เดี๋ยวเวลาไม่ทันนะลูก อ่ะ กล่องสวยมาก กล่องสวยมากจริงๆ คือ Beauty Buffet กับ Beauty Cottage เนี่ยเขาทำแพคเกจจิ้งมาแบบว่า ทั้งกล่องทั้งแบบ เออ แพคเกจจิ้งตัวมันอะสุดยอดมากเลยอะคืออะไรคะเนี่ย อืม มันคือสเปรย์นะคะ ไว้ฉีด ไว้ฉีดตัวนะคะ หลังอาบน้ำแล้วก็หรือในเวลาที่ต้องการกับ ครีมบำรุงมือนะคะ ตัวนี้น่าจะหอม หอมมากกลิ่นมันหอมออกมาจากอันนี้เลยอ่ะ อันนี้จะเป็นสเปรย์ อืม กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมออกทะลุกล่องเลยนะคะ สองอย่างนี้เนาะ เป็นแพ็กเกจที่สวยมากนะคะ ปีใหม่นี้หาไว้เป็นของขวัญได้เลย นี่ มาในกล่องแบบนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ นี้เนาะ กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายท้ายสุด แล้วก็เป็นกล่องที่เพิ่งได้รับมาล่าสุดนะคะ คือกล่องนี้ ไม่หนักนะ ดูเหมือนกล่องใหญ่แต่ไม่ได้หนักนะคะ อืม สวยมาก บัง บังกล้องหมดเลย สวยมาก มีการ์ดให้ด้วยเป็นการ์ด Happy New Year นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกล่องแบบนี้ เฮ้ย กล่องสวยมากนะคะ ก็ข้างในก็มีแบบอะไรฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนิดหนึ่งด้วยนะจ๊ะ นี่ นี่จ๊ะ เฮ้ย แบตเตือนหมดแล้วนะคะ ก็ Beauty Buffet เขียนมาว่า To Tangmo Maworld นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Beauty Buffet อย่างนี้นะคะ การ์ดน่ารักมากนะคะ ก็เป็นแบบดึงแบบนี้ อ่ะ ลุ้นด้วยกัน เป็นครีมบำรุงมือนะคะ มีทั้งหมดสี่กลิ่นด้วยกันเนาะ คือกล่องสวยมากสวยมากจริงๆก็ หมดแล้วนะคะสำหรับการเห่อครั้งนี้นะคะ แบตก็จะหมดแล้วจะรีบรีบพูดรีบรีบรีบไปนะคะ รีบรีบใส่หัวไปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางแบรนด์ทั้งสองแบรนด์นะคะ ทั้งแบรนด์ Essence แล้วก็แบรนด์ Beauty Buffet นะคะ ที่ส่งของมาให้แตงโมลองใช้ขอบคุณค่ะ ก็ไว้เดี๋ยวลองใช้แล้วดีหรืออ่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ บอกต่อทุกคนให้ดูกัน ส่วนใครอย่าเพิ่งคิดว่าปีใหม่แล้วแตงโมจะไม่มีของขวัญรออีกนิดนึงนะคะกำลังหาของขวัญมามอบให้กับแฟนเพจที่ยังไม่เคยทิ้งแตงโมไปไหนนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มาอัดคลิป แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้มาพูดคุยกันเท่าไหร่แต่ยังติดตามกันตลอดรู้อยู่นะคะ ว่ามีใครบ้างมีเออกี่คนกี่คนอะไรเงี้ยกำลังกำลังหาของขวัญอยู่นะคะ อีกสักพักไม่สิ้นเดือนนี้ก็ประมาณเดือนหน้านะ มาแจกแน่นอนรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้เล่นกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะรีบอัดคลิปนี้แล้วก็รีบตัดต่อหรือ เดี๋ยวจะเห็นกันเพราะว่านานๆทีมาคุยกันเนาะนานๆอาจจะ อยากจะฟังหรือไม่อยากจะฟังก็แล้วแต่บุคคลก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าแตงโมอยากพูดอยากคุยกับทุกคนสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวว่างๆไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะ จะมาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับปีใหม่ แล้วก็ทุกๆปีรวมไปถึงตลอดปีนี้ด้วยนะคะ มีแต่ความโชคดีบังเกิดแก่ท่านทุกคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมติดตามแตงโม อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเป็นตลอดนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ